มาแล้วครับ เจ้า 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ คำวังชัยครับ มาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้นักปั่นกำลังมาครับ นักปั่นวังคำชัยปั่นออกกำลังกายทุกเช้าเลยครับ บรรยากาศสะพาน โอ้โย โย โย โอ้โห สุดยอด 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 สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดเลย อ้าว มาแล้วครับ
ปายศเราประมาณ
เราไปทางตรง ปายศ
โอ้ ล้อนี่มันใส่
ปกติมันยาว ปกติมันเอาสิตัดเข้ามา ตัวนี้
ต่อกันนะ
สุดยอด สุดยอด
บรรยากาศสุดยอดเลย
5 โล
บรรยากาศสุดยอดเลย
ดึงทนบ่ได้
5 โล
มันหนัก มันกลายเป็นบ่ได้กำลัง บ่ได้มีช่วงพัก ช่องว่าง บ่ได้มีช่องว่างนะ
ที่สะพานขาว
เปลี่ยนมันสั่นต้อง เพราะว่าตัวนี้เขาสุดแล้วไง
เปลี่ยนบ่ได้ เขาจะเปลี่ยนเข้ามา
โดยเบิ่งจักรยานแม่ว่าเขาเด้อ จักรยานว่าเขาก็มาจากแฮนด์ของเสียภูเขาเด้
แม่นบ่
สเต็มมัน สเต็มรุ่น นี่จังซี่ นี่
มันได้อยู่
นี่จังซี่
โอ้ มันดึงขึ้นมา
เอา มันขึ้นมาอยู่ในนี่พี่ เขาอยู่ใน
บรรยากาศ
มันเงือกขึ้นมาได้เลย
บรรยากาศยามเช้า สุดยอดเลย ครับ มื้อนี้ปั่นจักรยานออกกำลังกายมาเห็นแดดร้อนๆ ชมบรรยากาศ ป่าอ้อย น้ำท่วม เถียงนาน้อยไผน้อนี่ <laughs> น้ำท่วมเถียงนาน้อยครับ จะไปเบิ่งกัน โอ้ ปลากระบอนพ่อปลา โอ้ น้ำท่วมเถียงนาน้อย ป่าอ้อยท่วมสวนมันพร้อม บรรยากาศ ธรรมชาติยามมื้อเช้า น้ำท่วมเถียงนาพี่น้องเบิ่งพู้น <laughs> ย่างชมวิวเล่นจักคราวกันนะ ฮ่มไม้ โอ้ เถียงนาอยู่ อุ่นเสียงนกเสียงหนูยามมื้อเช้าก็ฮ้องกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กธรรมชาติ นะครับพาชมวิว ทิวทัศน์ ยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆ ปั่นจักรยานมาเข็นก็เลย เห็นวิวทิวทัศน์เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ จักรยานข่อยไปไสนอบาดนี่โอ้ยจอดที่ลีอยู่ ข้าแต่ชมวิว นำไทยนก เห็นนก กระย่างมัน จอดอยู่ฟังหั่น เห็นคนมันก็ย้านมันก็ตื่นด้วยกันก็บินขึ้น ไทยบ่ทันซ้ำ <laughs> เออ มันก็สนุกดีเหมือนกันมาคนเดียว เที่ยวกับธรรมชาติ โอ้กาตัวหนึ่งก้าวก้าวมาโอ้แล้วก็ไปหา อยู่หากินคือกันคืนขึ้นมา นกหนูปูปีกบ่ว่าคน ทำมาหากิน เพื่อความอยู่รอด รับชมไว้สักนิดนะครับ ไปแล้วครับ